สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับ
สวัสดีครับบ่าวบอยเดนดินถิ่นอีสานครับ
สวัสดีครับบ่าวตัวอีสานบ้านเฮาครับ
มื้อนี้บ่าวดินบ่าวบอยกับบ่าวโตครับสิมากันมาหาหน่อไม้ไผ่ป่าคือเก่าครับมื้อนี้มาที่สวยแน่เมื่อกี้นี่รถกับผ้าเสลครับก็บ่าวโตมื่นกี่ตมครับ
นับเบิ่งแขวหน้ายักยังครบบ่ล่ะแขวหน้า
ครบอยู่ <laughs> ครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับว่ามื้อนี้พวกลูกหลานสิพากันได้หน่อไม้บ่ครับขอบคุณกำลังใจครับ FC เตรียมกระตาเตรียมเสียมด้วยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ นอนแหลกแหกหมาน
บ่าวตัวว่าสิลากกระตาแล้วอยู่บ่ดูลากกะลากบ่ทัน ครับ บ่าวตัวสิหารอก่อนทันตาหมานคืออายแล้ว ครับตามดูกันครับ
น้ำดีดปากบาน นอมุกมุกพี่น้องผม นี่ครับ ครับพี่น้อง เห็ดหน่อไม้ทุ่ง เห็ดหน่อไม้ส้มเห็ดหน่อไม้ทุ่งครับ งามเลยครับ โอ้นอนหนึ่งครับพี่น้อง อ่อนๆครับ นอนหนึ่งพี่น้อง วาด อวบๆเลยครับ โอ้สวยๆเลยครับ ครับ บ่าวโตกลับไปอีกฝั่งบ่าวบอยกลับไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ครับผม นอนหนึ่ง สวยๆเลยครับ หนึ่งอ่อนๆครับ พี่น้อง นอนนี่ไกลกออยู่ครับ กล้องก็สีสั้นๆเด้อพี่น้อง มันมีทุนซื้อกล้องแพงๆคือเพิ่นหรอกครับ แต่ ปืด นะ บาดินขอสวัสดีแม่ๆทุกหูทุกคนเด้อครับ สวัสดีพี่ปอสวัสดีพี่เมย์สวัสดี แม่สุนทราด้วยครับแม่ทองใสแม่ดากาฬสินธุ์ แม่ทุกๆหมองทุกๆบอลเด้อแม่หนิงครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับที่บ่าวดินบริกล่าวมากครับ หนอมุกมุกครับหนอตุ่มสวยเลยครับ บ่าวตัวก็จักไปอยู่ทางใด ตัว นี่นอนน้องดินกะเพื่อนก็สิเริ่ม บ่มีแล้วครับ ก็สิเริ่มถอดโตเป็นนอเขียวนอเหี่ยวครับแต่ว่าก็เนื้อหลายคือกันครับ ต้มนะต้มครับ นี่ กวดขึ้นกับมันมุกๆเลยครับ เอาละกระถมครับพี่น้องครับ ผมกันไว้ครับ ผลเห็นแต่ปลายพี่น้อง หมดกัด โอ้ยกัดอีก กัดโบกตาเบาดินอีกแล้วเนาะ ทำไมถึงชอบกัดโบกตามากเลย หมูบ้ามันเจ็บเจ็บเจ็บ มองอื่นก็บอกกัดกัดโบกตาก็นี่แหละ แม่ๆครับผมนะ ลายอมๆของอายก็มีครับกำลังผลก็มีครับ อุ้ย หน่อลายๆก็สวยนะครับหน่อนั้นก็สวย อันนี้คือหน่อไผ่หวายลายนะครับ ก่อนเสียเขาก็ต้องค้างเป็นออกดีๆสักก่อนพี่น้องเอ้า ไม่ยังละแพ้แวกขึ้นมา คู่แฝดคู่ฝาดบ่ โอ้ยนอนหน่อย นอนหน่อยว่าเอาดอกจ้าเอานอใหญ่ก่อนจ้า นี่ หน่อต้มนี่สวยๆมุกๆเลยครับ กลมกล่อม หน่อหน่อยก็ไว้เป็นไง ครับ หน่อนึงครับ แม่ทางขอนแก่นเพิ่นก็ มาเยี่ยมยามถามไทยลูกหลานนะครับ โอ้ยนอนนี่ก็บ่ทันเอาดอกพี่น้องให้เพิ่นใหญ่ซะข้างล่างเพิ่นแข็งครับ เปล่าใหญ่เด้อเป็นกกเป็นกอ บ่าวดินสวะ เมื่อกี้นี่พี่น้องดังคูวากบัดนึง น่ะ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง ตั้งเสาเงาอยู่เนี่ย ก่อนเฮาเสียเฮาก็กวดน้ำออกซะก่อนครับก่อนสินั่งลงบ่าวดินเคยมีประสบการณ์แล้วครับ เสียปะโต้ก้นบ่าวดินปานเข็มฉีดยาโลด ง่วงง่วงนอนด้วยก็ตื่นอย่างรวดเร็ว เพราะมันเจ็บพี่น้อง น้ำไปปักดากอยู่สวนบ่เจ็บเลยพี่น้องปวด โอ้ย เสียมไปโดนกล่องขออภัยเด้อ ใหม่น้ำเบาดินบ่ครับ พ่นกำลังพ่นครับ พ่นหน้านี่นอหนึ่งครับสองนอแล้วครับ สามนอครับกำลังพ่นแพร่แว่ขึ้นมาเลยครับ ต่อไปบาวดินก็จะสวบครับโอ้ก็จะสวะครับ หนอแล้วนี่ละบาวดินหมักแห้ง หัวมันงามครับ นี่ดินท่ามผสมทรายดินทรายผสมท่าม หนอมันจะสวยครับ เห็นบ่ครับนี่ หนองามงาม เสีย น้ำปักของเขาเบ้าดินครับ นี่ มาเศร้าตุ่มหมอบักใหญ่ครับหมอใบ40หมอเบอร์40พี่น้อง เอาเนี่ย ให้แม่ทางขอนแก่นเพิ่นเอาไปกินครับ มาเบิ่งนอนนี่น้ำเบ้าดินครับนี่ เห็นแตะปลาย เบิ่งขวดครับพี่น้องขวด ว่านอเพิ่นสิไปทางไหนครับ เอ้า นอสิไปทางใด แล้วคือตันเฮ็ดจูรูไว้จังซี่ล่ะ โอ้ย ทำไมตันจูรูแบบนี้ เดี๋ยวด้วยครับพี่น้อง ให้บ่าวดินดึงหัก ยาสมุนไพรออกก่อน หากยังมาหอมแท้ คือเขี่ยต้นไม้แล้วพี่น้องซื้อเพิ่นคือตะเหม็นพะโลแต่ว่าจริงๆแล้วเพิ่นหอมหอมพี่น้องเป็นยาพร้อม อันนี้ก็สิซาแน่พี่น้อง หากไม้เพิ่นมาตันไว้ การขุดหาไผ่กับบ่แม่นธรรมดาเลยครับกว่าสิได้แต่ละหนอ พี่น้องเอ้ย อันนี้บ่แม่นบ่าวดินซับหน่อไม้ที่พี่น้องครับ ซับหากไม้ออกจากหน่อไม้ เพื่อจะสิได้ซับถนัดครับ ถนัดบ่ถนัดก็สิซับแล้วครับ ดูนะ หน่อที่สวยเลยครับ ถมเพิ่นไว้คือเก่าครับ ฝากแตกนอแตกแหนงให้ลูกหลานอยากได้กินเด้อ นี่น้องนึงพี่น้อง ขวดพี่น้องขวด ว้าว หน่อนางดินสีแดงครับ แต่ละกอสีเพิ่นบ่ ในก็ใกล้เคียงกันครับแต่ว่าก็แตกต่างกันตรง ดินนะครับ ครับน้องใหม่ก็บ่มีเหลี่ยมมีลายกับบ่ขาดพี่น้อง ครับอุ้ยแม่แม่ FC ครับ โอ้ยสวยงามตามท้องเรื่องครับ บ่าวดินก็เป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องทุกๆหม่องบ่อนเด้อครับ เอื้อยอ้ายไส้ยิ่งพ่อแม่ที่พิสูจชีวิตอยู่ทางต่างแดนจากถิ่นฐานบ้านเกิด เมืองนอน เมืองคลิปบ่าวดินล่ะ ก็มีกำลังใจสู่เวียกสู่งานเด้อครับเด้อ ครับ บ่าวดินว่าจะเอานอนนี่ครับ บางที่เพิ่นเกิดในตาเพิ่นกะเอายากเนี่ยครับเพราะว่า ตาแต่ละอันล้อมรอบเพิ่นไว้ครับ โอ้ยโยงกะหลายพี่น้อง ยี่ห้อยังกะเอาบ่อยู่ดอกครับโยงนี่ สอบเบี้ยวบ่เบี้ยวกะโปคือเก่า กัดหูบ่าวดินโปไปแล้วครับ อ๋อต้องเสียกับเพชรเอาไม้ถุงพี่น้อง อ่อนๆเลยเด้อครับ บ่าวดินมาพอน้ำแกงอีกแล้วครับ โอ้น้ำก็ขึ้นเร็วครับ ดูนะ อันนี้เป็นขอบหิมเซ่ด้วยครับนี่ ขอบห้องแต่ว่ากลางเซ่อยู่พูนพุ่นครับ ประมาณเกือบ10 เมตรไปฟังพุ่นครับจังสีแม่นล่องกลางลึกเพิ่นครับ น้ำแก่งนะครับมันขึ้นสูงมากเลยครับเนี่ย ใกล้สิถึงเงาบากระโดนนะครับเนี่ยบากระโดนน้ำอยู่ตรงนี้นะครับต้นกระโดนน้ำ ข้ามไปไม่ได้แล้วครับเสี่ยงชีวิตครับ น้ำย่อยสดๆพี่น้องพุ่น ครับผม ย่อยพี่น้อง โอ้ย ไม่ก็งัดกันไว้ครับ น้ำกระลายพี่น้องโอ้ยน้ำโคมคมครับ โอ้ย เสียบดากเสียบกด ป้าพี่น้อง บ่าวดินเห็นนอนหนึ่งอยู่กลางหิมเซ่บ่าวดินสิไปเอาใดบ่น้อครับ น้ำมันคือไหลแห้งเลยครับ คุณน่ะ น้ำไหลแบบแห้งครับพี่น้องผม เลือกน้ำได้ครับนี่ ผม เดี๋ยวบ่าวดินสิลองไปเบิ่งครับ สิเอาใดบ่ครับ เพิ่นนอใหญ่แห้งครับ นองามอยู่ครับพี่น้องผมครับ โอ้ยบ่าวดินสิเอาใดบ่น้อ เอาใดบ่น้อพี่น้อง มันคือ ติดหิมเซ่เพิ่นกลางเพิ่นลึกๆ บ่าวดินสิพยายามขุดเอาเบิ่งครับ ว่าสิได้บ่พี่น้องผมครับผม พี่น้อง เปล่าดินที่คิดต่ำลงหูเซ่เลยบนพี่น้องผม มาหน่อยไปตื่นในถ่วงลูกหลานเด้อ โอ้ย สวยงามบ่ครับโอ้ยหน่อบักใหญ่เลยครับ ผมครับผม เบิ่งมองเบ้าดินนั่งครับ กับหิมเซ่ ก็เป็นอยู่มินมินเองครับ บ่าวดินกกำลังย่างไปหาบ่าวโตกับบ่าวบอยครับ ตอนนี้บ่าวดินห่างจาก บ่าวบอยกับบ่าวโต มันเกือบ 2-3 กิโลครับ ค่อยๆย่างหาไปครับพี่น้องผม ขึ้นเหี่ยวมีก็มีครับ ปลาหยาแฝกครับ พี่น้องเนาะนี่ พูดนะ เฮ็ดเอ็ดเป็ดอยู่พี่น้อง นี่ครับ โอ้ หน่อบักใหญ่เลยครับ พุ่นนะ หน่อบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ ถมกันไว้ครับ ปาด อุ้ยหน่อนี่แม่ครับ โอ้โห เนี่ย ปาด บักใหญ่เลยครับ ครับ บ่าวดินมาหับบ่าวบอยฟังนี่ครับ
บ่ไหว
บ่าวบอยว่าเมื่อยมาทางบ่าวดินก็เลยขามหน้ามาหับบ่าวบอยครับ
เมื่อย เมื่อยเอเรียเลย บ่ทันได้คอนจ้ะ
บ่าวดินก็ไปคนละจุดครับบ่าวโจก็ไปคนละจุดมาน้ำกันนะครับแต่บ่าวบอยก็มาฟังนี่คนเดียวนะครับบ่าวบอยเพิ่นเมื่อยนะ บ่าวดินก็สิมาหับเอาถุงผ้าน้ำครับ นะครับ เศร้างาบงาบนะครับ
มาพักเมื่อยจะเข้าครับพี่น้อง
บ่าวดินมาแบกเอาหน่อไม้ซอยบ่าวบอยครับ ตามหน้ามา
ปลาเชียงเอิกคนพี่น้อง
ตกหลุม
โอ้ยเย็นเฉียบ
หมวกกระเสียพี่น้องเอ้ยหมวกเสียครับ หมวกเสียอยู่ในกอหน่อไม้จักอยู่สีไหนดอก ตรงไหนก็ยังอยู่
<laughs>
หมวกขันเสีย กลัวจะเก็บเงินซื้อนมซื้อหมวกได้
โอ้ยหอดรถแล้วครับผมพี่น้อง
คือเรื่องอะไรกับขามไปฟังนั่น
น้องใหม่ฟังนั่นหลายหลายได้โต
นี่ตัวน้อย หมอบอก
แม่นซะบ่ เอาคือจังไปเส้นเดียวกันอยู่คือจังผู้หนึงได้ผู้หนึงบ่ได้
ไอ้ก็เห็นหน่อไม้มือนี่
ผมมาโตมาแล้วคนโอ้ยเท้าเงาะออกจากป่า
ครับ บ่าวโตมาฮอดแล้วมาเอาแนวมันไปไวมาเอาในมันไปวาน มาเอาแนวขี่คานเมื่อไว้ถ้านอนเว้ย มาบวนครับเบิ้งหุ่น
เท้าเงาะออกจากป่า
ปา ด ต่างคนต่างได้นอนหลายๆครับมื้อนี้
ครับ
คุณนะ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ผลงานการหาหน่อไม้ของ วันที่อะไรครับ วันที่อะไรครับ
เดี๋ยว
วันที่ ลงมือลงเว้นนะดิ
บ่ต้องว่าวันที่ก็ได้ลงมือเดียวนึง
เอาหมด
วันที่ไหนนอ
วันที่20 21
วันที่21
ผลงานการขอหน่อไม้วันที่ 21 ครับ
ผลงานการแสดงครับพ่อแม่น้อง
คุณอา
มองไฟแสน
หนึ่งตาของบ่าวดินครับ อันนี้ของบ่าวโต
บ่ตัวคือบ่คอนเนี่ย
หมอบกรทั้งหมดได้ไหล้
โอ นของบ่าวบอยครับแล้วบ่าวดอยบ่าวบอยเอาหน่อไม้เหี่ยว บ่าวดินเอาหน่อไม้ดินครับ
บาวโตน้องไม่เหี่ยวครับ
นะครับกสิพากันกลับแล้วครับพี่น้องครับ ครับผมเบาดินก็เบาบอยก็เบาโตก็สิกลับละครับ
ครับเมียเอกแรกเลยครับพ่อดอง
ได้หน่อไม้บักหลายเลยครับพี่น้อง
ไปคนละส่งละแจ
ครับผมพุ่นนะหน่อไม้ครับ
ว่ามันว่าที่บอกให้อีเมียเราหาหมอหมออยู่
หมวกกระเสียพี่น้อง
<laughs> อย่าลงปลาครับ
หมวกกระเสีย
ให้เนี่ยส่งได้ยังแล้วมา
เออ
คนหนึงก็จนเมื่อยแอเลยอันย่างอันความน้ำความโคกพี่น้องเอ้ย
ครับ เบาดินก็เสียหมวกไปใบหนึ่งพี่น้อง กว่าที่หาหน่อไม้ขายได้ ให้พี่น้องดีๆแม่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับมีความสุขกับการเบิ่งคลิปของลูกหลานครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บบ๊ายบาย
บาย